หนาวมากทุกคนไปรับพี่จัสมินค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูตอนกลางคืนว่าเป็นยังไงนะคะ บ้านนี้จูงหมาน้อยออกมาย่างเล่น บ้านอื่นจูงหมาอีแหละอีแท้ออกมาย่างเล่น บ้านนี้จูงหมาอีเหลนออกมาย่างแท้ หิมะตก มารับพี่จัสมินค่ะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มแล้ว บรรยากาศตอนกลางคืน มารับพี่จัสมินกลับบ้านค่ะ มาเล่นกับคุณยาย ระหว่างทางกลับบ้าน หิมะก็ตกปรอยๆ นิดหน่อยนะคะ อาจจะเสียงดังไปหน่อย วิถีเด็กน้อยเมืองหนาว นั่งอันนี้ลากไป คนที่ไม่มีลูกเขาก็เอาสุนัขมาจูง เอาสุนัขมาย่างเล่น คนที่มีลูกก็เอาลูกลากย่างเล่น ที่นี่สวีเดน ตอนกลางคืนสวยงามค่ะ สว่าง ขาวสว่าง โคมไฟ สาวๆ แม่ประกบท้ายนะคะทุกคน หนาวเย็นมากเลย สวัสดีทักทายตอนกลางคืนแม่ๆ FC น้องจัสมินน้องจูดินนะคะ พาหมาน้อยออกมาจูงเล่น ออกมาจูงคนย่างเล่น ใกล้จะถึงบ้านแล้ว จูดินชอบ ชอบใจ ชอบใจ ตรงนี้ไปไม่ได้ อ้อมอ้อม โอ้โห มาม่าไม่ได้ใส่ถุงมือ มือแข็งเลยทุกคน ถ้ามันมีหินมันก็จะเสียงดังหน่อย แต่ถ้าไม่มีหินมัน ก็จะลื่นไปอย่างได้สะดวกสบายเลย ถ้าองศามันหนาวมากๆนะทุกคน ถ้าไม่ใส่ถุงมือมันก็จะเย็นมากๆเลย โอเค สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย